สวัสดีค่ะ วันนี้ก็มาพบกับสวนสานิตบอนสีนะคะสำหรับวันนี้พบกันยามสายๆนะคะ พามาชมบอนสีสวยๆในสวน แล้วก็มีบอนสีหลากหลายสายพันธุ์มาแบ่งด้วยนะคะ ท่านใดสนใจพันธุ์ไหนนะคะ สามารถจดชื่อจดสายพันธุ์นะคะ โทรหาหนูได้ที่เบอร์โทร 064-282-4363 นะคะ หรือท่านใดกลัวจดไม่ทันนะคะ สามารถแคปรูปนะคะ ถ่ายรูปส่งรูปมาทางไลน์ได้เลยนะคะ เพิ่มเพื่อนไลน์จากตรงนี้ได้ค่ะ โอเค เดี๋ยววันนี้ไปชมกันเลยนะคะ มีเก็บเงินปลายทางด้วยนะคะ พี่ๆท่านใดสะดวกแบบปลายทางหรือแบบโอนแจ้งหนูได้เลยนะคะ ไปชมกันเลยค่ะ นี่นะคะ อันนี้เป็นบรรดาแม่พันธุ์ในสวนนะคะ นี่อันนี้ลูกไม้นะคะ ลายแบบแปลกๆก็มีนะคะ ลูกไม้แล้วก็อันนี้หลวงราชเสน่หานะคะ วันนี้มีมาแบ่งด้วยนะคะ นี่เงาเงานี่เป็นแก้วหน้าม้านะคะ แก้วหน้าม้า สีหวานมากเลยนะคะ อันนี้ทองอุไรนะคะ ทองอุไรนี่ค่ะ ตอนนี้มีต้นลูกแบ่งด้วยนะคะ เดี๋ยวหนูพาไปชมทองอุไรเวลากัดสีเต็มเนี่ยค่ะ สวยมากนะคะ สีจะเป็นออกส้มๆแดงๆนะคะ มีที่เป็นแบบคล้ายๆกันชื่อคล้ายๆกันอีกอันหนึ่งคือทองประกายแสดนะคะเวลากัดสีชมพูจะหวานแบบนี้เลยนะคะ หมอจินดา หมอจินดานะคะ อันนี้ให้ไปอยู่ที่ 60 นะคะ หมอจินดาเป็นไม้กัดสีชมพูได้ทั้งใบเลยนะคะทรงใบน่ารักมากนะคะนี่หมอจินดาเนี่ยค่ะนี่ไก่สมพงษ์นะคะ กระถางละ100 บาทนะคะ เริ่มกัดสีมานิดหน่อยแล้วเป็นไม้กัดสีนะคะ ไก่ใบกลมเวลาโตใบใหญ่มากนะคะ ลายสวยค่ะอันนี้ชื่อว่าไก่สมพงษ์นะคะ อันนี้ไก่สมพงษ์นะคะ ไก่สมพงษ์ตอนกัดสีนะคะ เพราะว่าตอนเด็กๆจะเป็นสีน้ำตาลทั้งใบเลยนี่ค่ะ อันนี้องค์หญิงนะคะ องค์หญิงอนัญญาพนาวานเริ่มป้ายเริ่มเขาเรียกมีจุดขึ้นแล้วนะคะอันนี้เป็นไม้ใบไทย ให้ไปต้นละ100นะคะ โตสวยมากนะคะอันนี้ องค์หญิงอนัญญาพนาวัน อันนี้แสนคำเมืองนะคะ แสนคำเมืองไม้โทนเข้มนะคะ ไม้เก่าหายากนะคะ ไม้ชนิดนี้ ท่านใดสนใจหนูขออยู่ที่ต้นละ 60 บาทนะคะสำหรับแสนคำเมืองนี่ค่ะ สวยมาก เม็ดชมพูชมพูนะคะไก่เศรษฐีนะคะ อันนี้เป็นตระกูลตับไก่นะคะ ตับเดียวกับไข่สมพงษ์เนี่ยแหละนะคะ แต่ทรงใบอันนี้จะเป็นแบบไก่เลย ไก่เศรษฐีให้ไป 80 นะคะ ใครสนใจไก่เศรษฐีก็สามารถโทรหาหนูได้ที่เบอร์โทร 064-282-4363 ค่ะ มีเก็บเงินปลายทางนะคะ อันนี้มณีเมธานะคะ วันนี้ให้ราคาพิเศษค่ะอยู่ที่ 100 บาทนะคะ ไซส์นี้ท่านใดสนใจมณีเมธาเป็นไม้กัดสีนะคะ กัดชมพูได้ทั้งใบและลายสวยด้วยนะคะ อันนี้มณีเมธา ราหูอมจันทร์นะคะ เริ่มจะกัดสีมาบ้างนิดหน่อยแล้วนะคะ ไซส์นี้จะอยู่ที่ 80 นะคะ ไม้โทนเข้มเม็ดขาวนะคะ เวลาโตใบใหญ่มากนะคะอันนี้นี่ค่ะ ราหูอมจันทร์ พลอยชมพูนะคะ ไม้โทนเข้มๆกันบ้างนะคะพลอยชมพูให้ไป50นะคะอันนี้ก็จะเป็นไม้โทนเข้มมีจุดทั่วใบเลย โตก็ใบใหญ่นะคะ ชื่อพลอยชมพูค่ะ นี่เหลืองนะคะ ทุ่งรัตนานะคะ เหลืองใบป้อมๆหน่อยใบใหญ่นะคะ แต่ว่าไม่ใช่ไม้ใบกลม นี่นะคะ ขออยู่ที่ ต้นนี้ขออยู่ที่100 บาทนะคะสำหรับทุ่งรัตนานะคะ เป็นไม้เหลืองเม็ดแดงค่ะ เนี่ยค่ะ อันนี้ตอนเด็กๆของเพชรพันล้านนะคะ จะเห็นได้ว่าเขาเริ่มมาจากสีเขียวล้วนเลยนะคะ อย่างไซส์นี้จะอยู่ที่50 บาท เวลาโตเขากัดสีชมพูแบบต้นแม่นะคะ กัดมาเรื่อยๆเลยนะคะ เป็นไม้กัดสีหนุมานประสานกายนะคะ ฟอร์มนี้จะอยู่ที่80นะคะสำหรับหนุมานประสานกายนี่เป็นไม้ป้ายนะคะ ตับรามเกียรติ์เนี่ยค่ะ80นะคะ ไม้ป้ายสวยๆเลย องค์หญิงเตือนตาเตือนใจนะคะอันนี้ ชื่อค่อนข้างยาวเลยนะคะ เตือนตาเตือนใจให้ไป100 บาทนะคะ โทนจะออกโทนแดงๆนะคะ เนี่ยค่ะ สวยนะคะ อันนี้ใบกลมนะคะ กลมม่องเลย อันนี้คือพรไอ้ไข่นะคะ พรไอ้ไข่ ใบแข็งใบกลมสีหวานๆนะคะ อันนี้อยู่ที่200 บาทนะคะสำหรับพรไอ้ไข่ใบกลมค่ะ อันนี้เป็นลูกไม้ออกโทนเหลืองๆส้มๆนะคะ ต้นละ150นะคะ150สีสวยมากนะคะ อันนี้สีสวยส้มจะเยอะเลย อันนี้หนุมานเผาลงกานะคะ ไซส์นี้จะอยู่ที่100 บาทนะคะ100 บาท ท่านใดสนใจตับหนุมานตับเอ้ยไม่ใช่ครับจำพวกหนุมานตับรามเกียรติ์นะคะเหลืองวันชนะนะคะ วันชนะ อันนี้ให้ไป100นะคะ วันชนะเวลาโตข้างในจะชมพูนะคะ เส้นขาวนี่ไม้โทนม่วงค่ะ ม่วงเจริญนะคะ ม่วงเจริญ อันนี้ให้ไป170นะคะ ม่วงเจริญเป็นไม้เก่านะคะ มีจำนวนน้อยหายากแล้วนะคะ สีม่วงทั้งใบเหมือนกันยุทธหัตถีนะคะ ยุทธหัตถี อันนี้เข้มแล้วก็ยิ่งโตยิ่งใบแข็งค่ะทนมากนะคะพันนี้ อันนี้ให้ไปอยู่ที่100 บาทนะคะ ยุทธหัตถีค่ะ ก้านดำเส้นดำนะคะ เวลาโตก็จะกัดพื้นออกชมพูชมพูนะคะนี่เศรษฐีเมืองชนนะคะ เศรษฐีเมืองชนไม้เหลืองค่ะ อันนี้ให้ไปอยู่ที่150นะคะ เศรษฐีเมืองชนนะคะนี่ เหลืองเม็ดแดงนี่ค่ะที่เมืองพิจิตรนะคะ เพิ่งเริ่มกัดสีค่ะอันนี้ขออยู่ที่50นะคะ ท่านใดสนใจสำหรับเมืองพิจิตรก็ตับจังหวัดนะคะอันนี้ลายสวยๆเลย อันนี้บับเบิลบีนะคะ ไม้ป้ายค่ะ นี่นะคะบับเบิลบีขออยู่ที่ต้นละ200 บาทนะคะ สีสวยนะคะบับเบิลบีป้ายสวยๆ เหลืองป้ายเขียวนะคะ มีจุดด้วย จริงๆแล้วบับเบิลบีนี่เขาคือต้นกำเนิดจาก ศิลาหุ้มทองนะคะอันนี้นี่ค่ะ บับเบิลบีค่ะ ไม้ใหม่นะคะนี่ค่ะ มีหนุมานอมพระพาแบ่งอยู่ประมาณ 1-2 ต้นนะคะ ต้นละ 50 บาทนะคะ อมพระพาเป็นสีชมพูนะคะอันนี้โทนชมพู สุดปรารถนานะคะ ต้นละ 50 นะคะ ก็จะเริ่มกัดเม็ดกัดลายมาแล้วนะคะ สุดปรารถนาเป็นพื้นใบเข้มๆเลย คล้ายๆลาหูอมจันทร์นะคะ พื้นตอนเด็กนะคะ มืดมาเลยแบบนี้ แต่สุดปรารถนาจะกัดเม็ดออกแดงๆนะคะ นี่กรมเจ้าทรัพย์นะคะกรมเจ้าทรัพย์ให้ไป 100 บาทนะคะสำหรับกรมเจ้าทรัพย์ค่ะ ม่วงมหาการนะคะ สีแจ่มสีสวยค่ะอันนี้ขออยู่ที่ 90 เท่านั้นนะคะ หน้าสวยมากแล้วเม็ดชมพูขึ้นปุ๊บเด่นเลยนะคะ ชื่อว่าม่วงมหาการ อันนี้เวลาโตใบใหญ่ใบสวยด้วยนะคะ นี่ค่ะ ลายสวยมาแต่เด็กเลย อันนี้ลูกไม้รหัสรอเรือนะคะ เป็นลูกไม้ของพ่อนะคะ ใบยาวๆกัดแดงนะคะ อันนี้ขออยู่ที่ราคา 50 นะคะสำหรับลูกไม้รอเรือนี่ค่ะ อันนี้ลูกไม้สีหวานๆนะคะ ให้เป็นรหัสฮอนกคูกค่ะ เอาไป 50 บาทนะคะ สีหวานใบใหญ่ด้วยนะคะอันนี้ รหัสฮอนกคูกเป็นลูกไม้นะคะ นี่สวยนะคะ ใครชอบแบบเส้นใบชัดๆนะคะ อสุนีบาทนะคะอสุนีบาท อันนี้ให้ไปอยู่ที่ 100 บาทนะคะสำหรับอสุนีบาทเส้นใบดำเลยนะคะ นี่เพชรสีนินนะคะ ไซส์นี้จะอยู่ที่ 50 นะคะ เพชรสีนินไม้โทนเข้มๆเลยนะคะ นี่ค่ะโทนด้วยนะคะพันนี้ ตอนนี้มีไซส์เล็กแบ่งค่ะต้นละ 50 บาท ไก่ตัวงามนะคะ ต้นละ 35 ค่ะ ไก่ตัวงามก็กัดหน้ามาแล้วนะคะ หน้าออกส้มๆแดงๆนี่ค่ะออกส้มๆแบบนี้เลยนะคะ ไก่ตัวงาม นี่ใบแป้นกลมมาเลยนะคะ ฉัตรทินกรค่ะ อันนี้ให้ไป 80 นะคะสำหรับฉัตรทินกร สีสวยใบกลม แล้วก็เวลาโตเปิดด่างด้วยนะคะ อันนี้ฉัตรทินกรค่ะ กลมๆแดงๆนะคะ นี่ค่ะอันนี้หางหงด่างนะคะ มีพี่หลายท่านถามกันเข้ามานะคะ นี่เขาด่างแต่เด็กนะคะ ถ้าด่างด่างแต่เด็กเลย อันนี้จะอยู่ที่ 80 นะคะ ใบเรียวยาวค่ะ อันนี้ทศพรสอนรักนะคะ ทศพรสอนรัก ลวดลายเริ่มกัดสีแล้วนะคะ อันนี้อยู่ที่ 120 บาทนะคะ ทศพรสอนรักนะคะ เป็นไม้สีสวยนะคะ ใบยาว นี่นะคะ ทศพรสอนรักค่ะ ชื่อไพเราะมากนะคะ เทพนรสิงห์นะคะ อันนี้อยู่ที่ 100 บาทนะคะสำหรับเทพนรสิงห์นี่ก็เป็นไม้กัดสีเหมือนกัน จริงๆเขาอยู่ตับเดียวกับเพชรพันล้านฮกหลงเลยนะคะ กัดสีชมพูนะคะ อันนี้ท่านใดรับขออยู่ที่ 100 นะคะสำหรับเทพนรสิงห์ไก่แก้วการดานะคะ เริ่มกัดสีแล้วค่ะ อันนี้อยู่ที่ 50นะคะ ไก่แก้วกันดากัดหน้าสวยมากนะคะอันนี้นางทุงสะเทวีนะคะ เป็นตับนางสงกรานต์นะคะ ขออยู่ที่100 บาทนะคะ เริ่มกัดสีมานิดหน่อยแล้วนะคะอันนี้จะเป็นใบกลมค่ะ จังหวัดกาญจนบุรีนะคะ ต้นละ80นะคะ กาญจนบุรีใบกลมม่องเลยนะคะ สวยมาก อันนี้สุนทรภู่นะคะ ต้นละ50นะคะสำหรับสุนทรภู่ก็เป็นไม้เก่าค่ะ ใบแข็งนะคะอันนี้ทนมากนะคะสำหรับสุนทรภู่นะคะใครสนใจมีแบ่งอยู่ที่50 บาทค่ะหลวงราชเสน่หานะคะ สีชมพูเลยนะคะ อันนี้ขออยู่ที่ต้นละ40นะคะ หลวงราชเสน่หา สีสวยมากนะคะอันนี้สีหวานหวานนี่ค่ะอันนี้เมืองเกาะเกร็ดนะคะอันนี้จะออกด่างแบบด่างลายหินอ่อนค่ะ กระจายกระจายหน่อยนะคะ ใครสนใจนะคะต้นนี้ขออยู่ที่ ราคาให้ไป90 บาทนะคะ มีอยู่1ต้นค่ะสำหรับเมืองเกาะเกร็ดนานี้นะคะไม้เหลืองอีกหนึ่งชนิดค่ะ เหลืองสุริยฉานนะคะ อันนี้ให้ไปอยู่ที่100 บาทนะคะ เหลืองสุริยฉาน เม็ดจุดๆทั่วใบเลยนะคะ เป็นเม็ดแดงบนพื้นเหลืองค่ะ อันนี้เพชรจอมทองนะคะ เพชรจอมทอง อันนี้ต้นละ150นะคะสำหรับเพชรจอมทองที่หนูพาไปชมต้นแม่มาเมื่อวานนี้นะคะ นี่นะคะ สวยมาก อันนี้มีหน้าชมพูเข้าด้วยนะคะซับอัมพรนะคะ ต้นละ50นะคะซับอัมพรสีสวยเหมือนกันค่ะอันนี้ขอบตัดชมพูนะคะ อันนี้เพชรมณฑลค่ะ ใครรอเพชรมณฑลอยู่นะคะ ออกแล้วนะคะต้นลูกเริ่มโตแล้ว อันนี้จะอยู่ที่40 บาท เป็นไม้เก่านะคะ ก็พื้นจะแดงนะคะ แต่ว่าเดี๋ยวเขาโตขึ้นเนี่ยค่ะ เม็ดเริ่มขึ้นนิดหน่อยแล้วนะคะ ขออยู่ที่40นะคะ ชื่อว่าเพชรมณฑลนะคะ อันนี้เป็นมนกิติยาไซส์50นะคะ จะเป็นไซส์ที่ยังไม่กัดสีเต็มแต่ว่าเริ่มกัดมาแล้วนะคะ อันนี้ขออยู่ที่50 บาทนะคะ สีเข้มๆเม็ดเขาจะออกชมพูค่ะอันนี้นะนายมั่นปืนยาวนะคะ ลวดลายเริ่มมีมาให้เห็นแล้วค่ะ อันนี้เป็นต้นคู่แพ็คคู่นะคะ มีกระถางเดียวค่ะ แพ็คคู่ขออยู่ที่100 บาทนะคะ นายมั่นปืนยาวนะคะ ไม้กัดสีค่ะ อันนี้กัดแดงๆลายสวยนะคะ จังหวัดนราธิวาสนะคะนราธิวาสให้ไป60นะคะ ไม้ใบกลม อันนี้ตับจังหวัดนะคะ กลมแดงๆค่ะ มหาราชานะคะ ป้ายสวยๆเลย อันนี้ให้ไป90นะคะ มหาราชา ปลายสวยแล้วก้านเขาจะออกแดงและเลือด้วยนะคะ อันนี้เป็นไม้กะใบป้ายบอนเก่านะคะอันนี้ไม้ชื่อมงคลกันบ้างค่ะ ชื่อว่าเลิศมงคลนะคะ เลิศมงคล อันนี้หนูให้ไปอยู่ที่ 70นะคะ เลิศมงคล ใครชอบโทนแดงๆ ไม้คอมแพคค่ะ ไม้ตัวนี้พุ่มสวยนะคะแพ็คคู่ให้ไปคุ้มๆเลย อันนี้เศรษฐีเงินล้านนะคะ ป้ายสวยๆด้วยนะคะ ต้นคู่ ขออยู่ที่ 150 นะคะ คุ้มมากตกต้นละ 75 นะคะ เศรษฐีเงินล้านนะคะ แพ็คคู่ก็จะสุดคุ้มไปเลยแล้วก็ทำกอได้ด้วยนะคะ อันนี้สีแจ่มสวยมาก แหลมซามิหลานะคะ แหลมซามิหลา ไม้หอกด่างป้ายนะคะ ต้นละ 100 บาทนะคะ แหลมซามิหลา อันนี้จะเป็นสุดอลังการ อันนี้ไซส์100 บาทนะคะ สุดอลังการ นี่เดี๋ยวพอโตกัดสีกระดูกชัดเลย นี่เริ่มกัดสีมานิดหน่อยนะคะ เพชรบ้านปทุมนะคะ เพชรบ้านปทุมกัดสีชมพูได้ทั้งใบเลยนะคะ อันนี้ให้ไปอยู่ที่ 90 นะคะ 90 เพชรบ้านปทุมค่ะ ใบแข็งนะคะ อันนี้ปีกหงนะคะ ต้นละ 100 นะคะ เริ่มกัดสีมาแล้วนี่ค่ะ อันนี้ชื่อว่าปีกหงนะคะ สวยมากกัดแดงแล้วค่ะ สีบุรีรัมย์นะคะ อันนี้ให้ไป 50 นะคะ สีบุรีรัมย์ทรงใบเอกลักษณ์มากนะคะไม้อันนี้สวยมาก อันนี้จะเป็นไก่รัศมีทั้งหมดเลยนะคะ หน้ากัดมาแต่เด็กเลยนะคะ ไซส์นี้จะเป็น 4 นิ้วนะคะ จะอยู่ที่ต้นละ 150 เท่านั้นนะคะ ไก่รัศมีไม้จำนวนน้อยในท้องตลาดค่ะ แล้วเป็นไก่ที่ฟอร์ม compact ทรงไม่สูงกัดสีเร็วนะคะ ไก่รัศมีค่ะ 150 นะคะ นี่อันนี้หมอนะคะ หมอ ไซส์นี้จะอยู่ที่ต้นละ 90 นะคะ หมอปริญญานะคะ ป้ายมาแล้วนะคะ แล้วใบเขาเหมือนรูปหัวใจเลยนะคะมี นี่มีพี่อุ้ยค่ะเหมือนรูปหัวใจเลยนะคะ มีพี่บอกกันเข้ามาสีหวานมากเลยนะคะ นี่อันนี้คือหมอปริญญานะคะ นางสวาหะนะคะ อันนี้ให้ไป 60 นะคะกัดสีแล้วนะคะ นางสวาหะเป็นแม่หนุมานนะคะ แล้วเขาสีเนี่ยจะเป็นม่วงอมชมพูนะคะ สีสวยมาก ม่วงมงคลนะคะ ต้นละ 50 นะคะสำหรับอันนี้ก็ไม้โทนม่วงเลย ม่วงทั้งใบค่ะอันนี้วังทองนะคะ ต้นนี้ขออยู่ที่ 90 นะคะสำหรับวังทองกระดูกเริ่มชัดแล้วค่ะอันนี้ ตะวันชิงภพนะคะไซส์นี้จะอยู่ที่ 50 นะคะ ก็จะเป็นไม้โทนเข้มเลยตั้งแต่เด็กยันโตนะคะ เวลาโตใบเงาเงาใบใหญ่ด้วยนะคะ หูชิดกันค่ะ นี่อันนี้ชื่อว่าตะวันชิงภพนะคะ ตะวันชิงภพพี่ๆสามารถจดชื่อจดสายพันธุ์นะคะ โทรหาหนูได้เลย ที่เบอร์โทร 282 4363 นะคะ มีเก็บเงินปลายทางนะคะ สะดวกปลายทางหรือโอนแจ้งหนูได้เลย เหลืองศึกษาศาสตร์นะคะ วันนี้มีไม้เหลืองมาให้ชมหลากหลายสายพันธุ์เลยนะคะอันนี้เป็นหนึ่งในไม้เหลืองเหมือนกัน ศึกษาศาสตร์ให้ไป 100 นะคะ 100 บาท ใครยังไม่ได้รับชมคลิปต้นแม่นะคะ สามารถรับชม EP ก่อนหน้านี้ได้นะคะ มีต้นแม่เหลืองศึกษาศาสตร์ให้ชมนะคะ นาลีบูรพานะคะ อันนี้ต้นละ 50 นะคะสำหรับนาลีบูรพาป้ายชมพูนะคะ เป็นไม้ป้ายค่ะอันนี้นี่ปราสาททองนะคะ100 บาทนะคะ ปราสาททอง สีสวยค่ะกัดมาแล้วนะคะค่ะ ป้ายแดงๆนะคะ มหาชัยนะคะ มหาชัย อันนี้ให้ไป 100 บาทนะคะสำหรับมหาชัยนะคะ ไม้ป้ายค่ะอันนี้ป้ายแจ่มหรือใครชอบแพ็คคู่ค่ะ นาลีบูรพา1ต้นกับวังทองนะคะ ใครรับคู่นี้ขออยู่ที่ 110 บาทนะคะ มีกระถางเดียวนะคะ เป็นแพ็คคู่ให้เลยคุ้มๆนะคะ นี่ได้2สายพันธุ์ใน1กระถาง เทพเทวฤทธิ์นะคะ อันนี้อยู่ที่ 80 นะคะ เทพเทวฤทธิ์ก็จะเป็นไม้ป้ายนะคะ นี่ค่ะ โทนแบบป้ายแบบป้ายแดงนะคะอันนี้ รัตนรุ่งเรืองนะคะ ต้นนี้ขออยู่ที่ 110 บาทนะคะ ด่างสวยๆเลยเนี่ยค่ะ ตับเดือนนะคะ เดือนพฤษภาคมนะคะ สีขาวกระดูกเขียวนะคะอันนี้ให้ไป 100 บาทนะคะ เดือนพฤษภาคมค่ะอันนี้เจ้าจักรพรรดินะคะ ต้นละ 50 ลายเริ่มขึ้นแล้วก็เป็นไม้ด่างด้วยนะคะ เจ้าจักรพรรดิต้นนี้ขออยู่ที่ 50 นะคะ 50 น่าจะมีสำรองอยู่อีกนะคะเผื่อท่านใดอยากได้ไปทำโกนะคะ เจ้าจักรพรรดิด่างไก่ทองประเสริฐนะคะ อันนี้ขออยู่ที่ 60 นะคะ 60 สวยมากนะคะ ไก่ทองประเสริฐ นี่ป้ายมาแล้วด้วยค่ะ 60 บาทเท่านั้นนะคะ ไม้เก่าค่ะนี่เนี่ยค่ะ จังหวัดกาญจนบุรีนะคะ อันนี้ขออยู่ที่ 80 นะคะ ใบกลมใบหนาค่ะอันนี้กาญจนบุรีค่ะพระยาพันวังนะคะพระยาพันวัง อันนี้ให้ไป 40 นะคะ เริ่มกัดหน้ามาแล้วนะคะ กัดแดงนะคะ ไม้ชนิดนี้เป็นไม้เก่าค่ะ อันนี้ขอ 40 บาทเท่านั้นนะคะ กัดเร็วอยู่นะคะไซส์ที่หนูส่งนะคะ กัดมาแล้วด้วยนะคะ ชื่อว่าพระยาพันวังนะคะพระยาพันวัง นี่ เทราปตีค่ะอันนี้ขออยู่ที่ 90 นะคะ สวยมากนะคะ แล้วเป็นไม้ใบยาวเวลาโตเปิดด่างนะคะ นี่ค่ะ ชื่อว่าเทราปตีนะคะ อันนี้ซับแผ่นดินค่ะ ซับแผ่นดินให้ไป100 บาทนะคะ สีสวยมากแล้วออกเปิดๆหวานๆนะคะ นี่งามวงวานนะคะ ให้ไป80นะคะ งามวงวาน สีสวยมากนะคะ อันนี้เป็นไม้ใบใหญ่ค่ะ เวลาโตขึ้น นี่ชื่อว่างามวงวานนะคะ มีเม็ดด้วยนะคะอันนี้ ม่านนางพิมพ์นะคะ อันนี้เริ่มกัดสีมาแล้ว ขออยู่ที่60นะคะ กัดสีชมพู อันนี้คือม่านนางพิมพ์ค่ะ ไม้เก่านะคะ ไก่ห้วยขุนรามนะคะ อันนี้ต้นละ100นะคะ ต้นเบลอเลยนะคะ ไก่ห้วยขุนรามเนี่ยค่ะ เนี่ยค่ะ อันนี้บุพเพสันนิวาสนะคะ ให้ไปแบบ2ต้นคู่เลยนะคะ กระถางนี้ ขออยู่ที่130นะคะ บุพเพสันนิวาสค่ะ ทรงใบสวยๆ เปิดด่างด้วยนะคะ
สำหรับวันนี้นะคะ สนใจพันธุ์ไหนโทรหาหนูได้เลย 064-282-4363 ค่ะ วันนี้ไปแล้วนะคะ ขอบคุณมากค่ะ